สวัสดีครับผมลีเฟกับ Channel นะครับ ก็ยังอยู่ที่เขาใหญ่อีกสักหนึ่งวันนะครับ วันนี้จะมานอนที่อะไร หาว่าอะไรวะ Treasure Inn เขาใหญ่ครับผม4 คน 1,500นะครับ เดี๋ยวไปดูห้องกัน ได้เนี่ย
อะไรนะคะ ขอบัตรประชาชนด้วยค่ะ
แอร์ไม้ไม่เคยเห็นเหรอ
เขาทาสีแอร์จนตกใจนึกว่าแอร์มันเก่า
เดี๋ยวจะแอร์กระเด็นเกินไป
อ๋อ ผ้าพันคอนี่ขอซื้อต่อเลยพี่เนี่ย
อันนี้เหรอ
ทริปไหนมันก็เอามาผ้าพันคอเนี่ย
หืม
ผ้าพันคอเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ทริปไหนก็เอามา
เอามาดิอเนกประสงค์นะห่มก็ได้ เช็ดก็ได้
เป็น signature
กันแดดก็ได้ กันฝนก็ได้
เดี๋ยวห้องนี้ไหนเนี่ย
ไหน
นี่ไง A2
แล้วมันไม่มีระเบียงของเขาอ่ะมีอ๋อนี่นู่นไงใช่ไหม ไหนสี่คน
ในสี่คน
เอาไอสัตว์มึงไม่เห็นเหรอสองห้อง
ไหนอ่ะ
ไหน
โอ้ห้องแจ๋วจังนี่ โหสองห้องเว้ย โอ้แจ๋วที่หายเลยว่ะ โอ้ห้องดีจังเลย 1,500เองอ่ะ ห้องน้ำก็สวยอ่ะ โอ้ยดีจัง
ดูดิมีทีวีโอ้โห โอ้ เปิดรีวิวห้องเปิดเข้ามาเป็นคนนอน
โคตรดีเลยห้อง
ห้องพักเขาใหญ่ค่ะ
นี่อะไร1,500 1,500แต่จองไม่ทันไงตอน
โอ้ซุ้มกาแฟ
1,300จองไม่ทันมาจองข้างล่าง
โอ้ดีชิบหายเลย
มีที่นั่งกินข้าว
ตู้เย็นครับ โอ้ น้ำให้ ห้องของน้องนี่ มีระเบียงด้วยครับ
เห็นไหมดาดฟ้ามันเชื่อมกัน
ไม่ได้ทำความสะอาด
เนี่ยตรงนั้นดาด้ฟ้ามันก็เชื่อมกัน
โอ แจ๋วว่ะ
พูด มีดาดฟ้าด้วยนะ
โอ้ยชั้นสามนี่แจ๋วกว่าเยอะ
ตอนแรกนึกว่าจะได้ห้อง
อยากย้ายไม่ได้วะ
ลองเถอะตอนนี้ก็เลิศแล้ว
อันนี้ผมก็มาอุทยานเขาใหญ่นะครับ หลังจากที่พัก
นู่น
1,500นะครับผมที่พักดีมากครับย่องยอมรับและราคาถูกด้วยครับผม ไงก็มาเที่ยวด้วยครับผม
สยาม
เสียค่าเข้าเปล่าวะ
ไม่รู้เลย
อ๋อจำหน่ายบัตรซ้ายสิเฮีย
เสียดิ ได้หมดอะทางไงก็ได้มันมีสองช่อง
เอ อขวาก็ได้
นี่ช่องพิเศษเปล่า
ใช่แค่มันแยกสองช่อง เท่าไหร่นี่
เขาใหญ่นี่
พักได้
ล้างไปเยอะเลย
อืม
อะไรนะ
อะไร
เนี่ยฟังค้างแรม
อะไรวะ คนไทยไปไหน
มีโรงแรมข้างในด้วยเหรอ
มันมีที่กาง
กางเต็นท์
กางเต็นท์
เต็นท์
พักค่าแรมไม่เกิน580คนต่อวันอ๋อ
ตู้ด้านหน้าเลยจ้ะ
เท่าไหร่ เท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
กี่คนคะ
ฮะ
สี่
เท่าไหร่
1 2 3 4 190 บาทจ้า
ร้อยเท่าไหร่นะ
190
50 บาทเลย
190
145 190 บาท4คนครับ
รวมค่ารถด้วยไง มีทั้งค่าคนทั้งค่ารถ
ยังมีเซเว่นอีกเหรอ
บรรยากาศดีจัง โอ้สวยยิ่งหายสันไม่บอกวันนี้ก็สวยกว่า ก็ไม่ ต้องพูดดิเนี่ยเตยเป็นกูเลิกก็ได้บอกให้ มีที่ดีไม่บอก นี่คือไหนวะ
ที่ต้องเป็นที่ไหนสักที่หนึ่งอะ
ขอบคุณครับ
อันนี้เขาเรียกว่า
อะไรเนี่ยไม่รู้อ่ะอ่างเก็บน้ำอะไรสักอย่างอ่านจำชื่อไม่ได้
บรรยากาศสุดยอดนะ
ดีครับ
หนาว
หนาวโอ้โหเตยแล้วเตย โอ้ยบรรยากาศดีมากเลย
บรรยากาศล่าสุด
เนี่ยเตยวันหลังก็มาถ่ายคลิปแบบนี้เลย
วันหลังอะไรคำว่าวันหลังนี่มันเคยเกิดขึ้นแล้ว
เราก็ขึ้นมาจนสุดทางนะครับ อันนี้ใช่ผาเดียวดายตอมใจเดียวติดกันเลย
ติดกัน มันจะเย็นขนาด
อากาศประมาณ 20 กว่าองศานะครับ อากาศดีนะเย็นเลย ที่นี่ก็มีขายข้าวไข่เจียวมาม่านะครับ กาแฟ ไอติม เอาอย่าเพิ่ง
นั่นไงเข้าโอเค
กลับเลยครับ
กลับแล้วค่ะปิดทริปเที่ยวเขาใหญ่ งบเท่าไหร่นะ
อันนี้ไม่มีงบ
หนึ่ง <laughs> ไม่มีงบ
ที่นี่เป็นไงฮะขอดาว
กลับแล้ว ที่นี่ 4.5 แล้วกัน
ในราคา1,500
ใช่ มันไม่ดีตรงที่ว่า ห้องข้างบนมันเสียงดัง
แต่ว่า teacher
Treasure Inn
Treasure
Treasure Inn เขาใหญ่
อ๋อไม่แวะคาเฟ่นะ
เราจะไปแวะคาเฟ่เป็นที่สุดท้ายนะคะ บ๊ายบาย